สวัสดีครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้พาพี่น้องมาแปลงข้าวนาปรังครับ แปลงพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง ที่ตั้งของเกษตรอินทรีย์ ถนนข้าวตอกแตก สามแยกประตูผีฟาร์มนะครับ ในช่วงนี้เขาก็เบิ่งมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ต้นข้าว ต้นข้าวถืกฝน ยามมื้อเช้าชื่นบานครับ ชื่นบาน เขียวชอุ่ม สดชื่น ชุ่มฉ่ำ ยามเช้าๆ นะครับ มาเบิ่งสีเขียว เกิดเป็นสีเขียวแล้วครับ เม็ดข้าวเรียงกันอยู่สวยนะครับ ปานจับวางนะครับ เบิ่งก็มีความสุขใจ มีความภูมิใจนะครับ ที่ได้เฮ็ด ได้กระทำในสิ่งที่เจ้าของมัก เจ้าของชอบนะครับ สุขใจนะครับ มีความสุขใจ เบิ่งครับ นะ ข้าวก็กำลังสิเป็นกล้า อายุได้ 10 มื้อครับ เดี๋ยวอายุอีก 10 มื้อนี่ก็เต็มกล้าแล้วนะครับ โอ้ ขึ้นไปอันเทิงนะครับ ถืกฝนนะครับเนี่ย ถืกฝน ถืกฝนก็ชุ่มชื่นนะครับ เห็นแล้วก็ดีใจ เป็นไปได้กินข้าวนะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ไว้อยากได้กิน เรื่องนี้ก็ข้าวนาปรังปี 2567 ปลูกพืชหลังนานะครับ เป็นการปลูกพืชหลังนา เฮ็ดไว้อยากไว้กิน สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เหลือกินเจ้าของก็ไว้ทำบุญ ปันพี่ปันน้องนะครับ ได้อยากได้กินนำกันนะครับ สวยงามครับนี่ ต้นข้าว อายุได้10 มื้อพอดี พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเฮ็ดคลิป ให้พี่ๆน้องๆเฮา ได้เบิ่งนำกันนะครับ โอ้ยถืกฝน ฝนในฤดูหนาวนะครับ ฝนตกเมื่อวานนี้ เขียวชอุ่มแล้วนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องไปเบิ่ง ไฮ่นาไฮ่เทิงอีกครับ อยู่ บริเวณ เกษตรอินทรีย์ นะครับ ที่ตั้งของ เกษตรอินทรีย์ ถนนข้าวตอกแตก สามแยกประตูผีฟาร์ม นะครับ ที่ตั้งแปลง หุ่งเปี้ยก็กำลังเป็นหมากครับ ครับ ได้กินหมากแท้ คันพี่น้องบ่มาเอากินก่อน เด้อครับพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ยังบ่ทันได้เขียวปานใด รีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เนี่ยครับ นา 6 ไร่ เฮ็ด 6 ไร่ครับ คาดว่าน้ำคงสิเพียงพอ บ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ครับ ก็สำหรับเช้านี้คลิปนี้นะครับ อากาศหนาว ข้าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ